遥か未来へ今駆け出したんだ。いつの日かページの続きが今日君という希望という。
Lawabux บริการเติมเกมออนไลน์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Free Fire พับ จี Mobile Valorant ก็ตาม และยังขาย Robux ด้วยระบบใหม่ของทางเว็บไซต์อย่าง วี ไอ พี Server และ ไอ ดี Pass เรทสูงถึง เจ็ดจุดห้า แถมยังรับกดผลปีศาจจากแมป Blox Fruits หรือเติมเพชรจาก All Star Tower Defense อีกด้วย สามารถใช้บริการได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับผมโอเคนะครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ อยู่กับผม PARIWAT Roblox นะฮะ วันนี้นะครับผมเราอยู่ในแมพโจโจ้ที่มีชื่อว่า Jojo Bizarre Heritage นั่นเองนะ ก็ตอนนี้อยู่ในช่วง testing อยู่นะครับ ก็อยู่ในช่วง testing แต่ก็ยังจะเข้าได้เหมือนเดิมนะครับนะ ก็ทางแมปนะครับได้ทำการเพิ่ม Stand มาอีกตัวหนึ่งนะครับผมเป็น Stand ที่มีชื่อว่า The World Alternate Universe นั่นเองนะ ก็เดี๋ยวเราจะรีวิวไปพร้อมกับ Soft and Wet เลยเนาะเพราะว่าก่อนเนี่ยผมไม่ได้อัดตัวนี้นะครับเพราะว่ามันยังทำไม่เสร็จเนาะแล้วก็ตอนนี้ก็ยังทำไม่เสร็จเช่นเคยแล้วทำไมเพิ่ม Stand เอ ยู เข้ามาวันนี้ <laughs> โอเคนะครับผมกดไปที่ Stand นะครับแล้วก็กดไปที่ The World เอ ยู นั่นเองนะ passive ของมันก็จะเป็นการหยุดเวลานะครับผมนะโอเคมาโมเดลของมันก็จะประมาณนี้เลยนะครับ นี่ประมาณนี้นะนี่สีเหลืองเพียวๆเลยนะสวยงามมากเดี๋ยวเราจะ test กับน้องวันนี้นะกันนะอ่าเราจะลองเป็นโหมดอันนี้ก่อนไว้โหมดปิด Stand ก่อนนะครับโอเคแล้วก็ให้เรากดตัว E นะครับผมจะเป็นการจับอ่าเอา Stand ของเราเนี่ยมาจับผู้เล่นไว้นี่ นี่จับแล้วก็เหวี่ยงนะครับแบบนี้เลยนะแล้วก็รู้สึกว่าจะเจาะด้วยนะนี่มีรอยเลือดด้วยนะแล้วก็ตัว R ครับก็จะเป็นการเหมือนต่อย Heavy Punch เนาะ damage สี่สิบห้านะครับผมตัว R นะ นี่ประมาณนี้นะครับดิ้นเลยนะเฮ้ยแล้วก็ตัว T นะครับผมก็จะเป็นการเอ่อเขาเรียกว่าไงไม่รู้สิเหมือนเป็นการยิงอ่ะเอาปืนยิงผู้เล่นอ่ะแบบนี้นะนี่นี่เออจริงด้วยใช้ปืนยิงแล้วก็เอา Stand มาต่อยอีกทีหนึ่งนะครับนะ cooldown ประมาณสิบสี่วิเนาะก็ทั้งหมดของอ่าโหมดปิด Stand อยู่ก็จะประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเรามาเปิด Stand รีวิวกันดีกว่านะครับโอเคมาทำไมเปิด Stand มามันชอบมัววะ <laughs> โอเคท่าแรกครับผมตัว E ก็จะเป็น Strong Chop นั่นเองนะ cooldown ประมาณเจ็ดวินะครับหนึ่ง สอง สามนี่ damage ประมาณยี่สิบแปดนะครับแล้วก็ตัว R ก็จะเป็น Punch Combo นะครับผม damage ประมาณอ่า damage แรกก็ประมาณสิบห้าแล้วก็สิบแล้วก็ยี่สิบนะครับก็ cooldown ประมาณเก้าวิเนาะกด R ครับนี่หมูดาดาดูดาแล้วก็ตัว T นะครับก็จะเป็นเอ่อ skill ปามีดนะครับผมแบบหยุดเวลาแล้วก็ปามีดอ่ะคนดู get ปะแบบเนี้ยหนึ่งสองสามกดตัว T นะนี่เห็นไหมเมื่อกี้มัน warp แล้วมันหยุดเวลาปามีดนะครับถือว่าเจ๋งมากนะแล้วก็ตัว Y ครับผมก็จะเป็นเอ่อแก๊สโซลีนนะครับผมก็เป็นการปาใส่ผู้เล่นเนาะแล้วก็ติดไฟไปพร้อมๆกันเลยนะครับนะไม่มีแบบล่าแล้วก็จุดไฟอีกทีหนึ่งนะอันนี้น่าจะยากไปกด Y นะครับ เห็นไหมเนี่ยติดไฟด้วยนะครับผมติดไฟ damage ทีละหกนะครับ ถือว่าเยอะนะ แล้วก็ตัว H นะครับผมก็จะเป็นการอ่า leg chop หรือเป็นการเตะให้ขาขาดนั่นเองนะ กดตัว H นะ cooldown ประมาณ สิบห้า วินะครับ หนึ่ง สอง สาม นี่ตัดขาเรียบร้อยขาแตกเลย ติดเลือดไหลด้วยนะครับอ่าเลือดไหล หนึ่งจุดหก นะครับผมนะ แล้วก็ตัว B นะครับ ก็จะเป็น skill อ่าเหมือนเป็นการปาลวดหนามออกไปนะครับ แบบนี้ตัว B นี่แต่ปายากนะไอ้ skill เนี้ยต้องให้โดนอ่ะนี่แหละดูดูแบบเนี้ยอึ๊บนี่โดนแล้วเห็นปะนี่ประมาณนี้นะครับผมนะก็มี damage ด้วยนะเมื่อกี้เทียสี่นะครับ ส่วนตัว X ก็จะเป็น skill หยุดเวลานะครับผมแน่นอนครับหยุดเวลาได้ประมาณ สิบเอ็ด วิแล้วก็ cooldown ประมาณหนึ่งนาที cooldown ประมาณหนึ่งนาทีนะครับ
ザ・ワールド、俺だけの時間だぜ。
ประมาณนี้
無駄だ無駄。これで最後。お前らに時は動き出す。
อืมประมาณนี้ครับผมนะ แล้วก็ตัว V นะครับ ก็จะเป็น skill Time Skip นั่นเองนะ มัน cooldown ประมาณ สิบเจ็ด วินะครับ ตัว V นะ นี่ประมาณนี้ครับ สิบเจ็ด วิเลยนะ cooldown ถือว่านานนะ สิบเจ็ด วิเนี่ยนะครับผมฮึบอืมตัดเรียบร้อย เอ้ย กดอะไรนะ นี่ อ้าวไม่โดน โอเค นะครับผม เออ เดี๋ยวลอง นี่ คลิกซ้าย combo ของ ดับเบิลยู เอ ยู นะครับ หนึ่ง สอง สาม นี่ประมาณนี้เนาะ ก็ skill ของ ดับเบิลยู เอ ยู ก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปรีวิว skill ของ Soft and Wet กันต่อเลยนะครับผมนะ โอเคนะครับผมสำหรับตัว Soft and Wet นะครับ ก็หน้าตาของมันก็จะประมาณนี้เนาะ แน่นอนครับ skill มันยังทำไม่เสร็จนะครับ ก็มี bug อะไรยังไงก็โทษแบบกันแล้วกันนะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราจะลองแบบโหมดปิด stand กันก่อนนะครับผมก็ skill แรกเนาะก็จะเป็นเอ่อ Bubble Shotgun นะครับผมนะ ก็เป็นฟองเหมือนแบบเยอะแบบนี้กดตัว E นะครับ นี่ เจ็ดจุดห้า นะครับผม damage มันเนาะ cooldown ประมาณ เจ็ด วินะครับนะ แล้วก็ตัว R ก็จะเป็น Head Slash นะครับผม cooldown ประมาณ สิบ วินะครับ กดตัว R นะ นี่ damage สี่สิบ นะครับ แรงมากนะ แล้วก็ตัว T นะครับผมก็จะเป็นการเหมือนจับตรงคอปะตัว T นะนี่ นี่เหมือนจับแล้วบีบคอไว้อะแล้วก็ปล่อยประมาณนั้น แล้วก็ที่เหลือเนี่ยก็เป็น stand on หมดนะครับนะ ก็ไอตัว T ที่ผมกดไปเมื่อกี้เนี่ย cooldown ประมาณ สิบห้า วินะครับ โอเคเรามาโหมด stand on กันเลยดีกว่านะครับนะ นี่ skill E ครับผมก็จะเป็น Barrage นะครับ ก็ทำ damage ไปประมาณ หนึ่งจุดห้า เนาะ cooldown ประมาณ ห้า วินะครับ แบบนี้เลย ทำไมตัวนี้ hitbox ดีจังวะ อืมอืมอืมนี่ โอเคมา skill ตัว R ครับ ก็จะเป็น Heavy Punch ก็ทำ damage ไปประมาณ สามสิบสอง นะครับ cooldown ประมาณ ห้า วินะ นี่ สามสิบสอง แล้วก็ตัว T ครับ ก็จะเป็น เอ่อ Double Bubble นั่นเองนะ ซึ่งมันคืออะไรวะ กดตัว T นะ หนึ่ง สอง สาม อืม ไม่โดน ขอบคุณมาก ขออีกรอบได้ไหม ตัว T หนึ่ง สอง สาม ต้องเล็งดีๆ โอ้ อ๋อ เหมือนฟองสบู่สองชั้นน่ะ เนาะ แล้วก็ทำให้ผู้เล่นเนี่ยติด knockback สักแป๊บหนึ่งด้วยนะครับ แล้วก็ตัว Y ก็จะเป็นกับดักฟองสบู่นะครับผม แบบนี้เลยกดตัว Y นะ นี่ damage ประมาณ สี่สิบ นะครับ แล้วก็เราก็ซ้ำได้ นี่ อ้าว เตะเฉยแล้ว <laughs> โอเค แล้วก็ตัว H นะครับ ก็จะเป็น skill เอ่อ เคาน์เตอร์ครับทุกคน ถามว่าแบบไหน เออ ตัวไหนมันตีได้วะ มี dummy ตัวไหนมันตีบ้างเนี่ย ไม่มีเหรอ หรือว่าตัวแบบนี้วะ อ๋อ นี่นี่กดตัว H นะครับ หนึ่ง สอง สาม นี่เห็นไหม มันจะเคาน์เตอร์นะครับ แล้วก็หักคอนะ เห็นปะโอ้โคตรสยอง <laughs> นะครับนะ โอเค ต่อไปก็จะเป็น skill ตัว X นะครับผม ก็จะเป็นเอ่อ Bubble Storage นั่นเองนะ ก็เหมือนจะทำให้ผู้เล่นเนี่ย boost หรือเปล่า เออ ไม่สิ ทำให้ผู้เล่นเนี่ยทำโดนโดน ไม่ไม่ไม่ตัว X ก็จะเป็นการเหมือน boost ให้เราด้วยเนาะ แบบนี้แล้วกัน
ジョースター地蔵の伝説、
เดี๋ยวแม่เราจะ boost ด้วยครับ ดูดิวิ่งโคตรเร็วอะ
ファンタジーってわけではなさそうだ。
เออ ว้าว มันจะ boost อ่า speed แล้วก็ jump นะครับ เนี่ยโดดสูงขึ้นนะครับผม เออ เออ boost boost จริงเว้ย เยโดโคตรเท่นะครับ แล้วก็ cooldown ประมาณ ยี่สิบ วินะครับผม ต่อไป skill สุดท้ายของตัว Salt and Wet นะครับ ก็จะเป็น Bubble Machine นั่นเองนะ ก็ cooldown ประมาณ สามสิบ วินะครับผมนะ ก็ skill ก็จะประมาณนี้เลยเนาะ กดตัว B นะครับ นี่ skill มันมันกระจายกันเหรอ อ๋อกอยกอยกอยปุ๊บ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  damage เจอสี่นะครับ นะครับนะ ก็ skill ของมันก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับ map อ่า JoJo's Bizarre Heritage ก็จะมีประมาณนี้แหละนะ ก็ใครที่อยากเล่นแบบนี้นะครับผมก็จะทิ้งลิงก์แบบไว้ให้ใต้คลิปนะครับผม แล้วก็เล่นในมือถือได้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่ทุกคนมารับชมคลิปนี้มากๆครับผมหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะครับ ก็รีวิว Stand ตัวใหม่ด้วยเนาะ แน่นอนในมือถือเล่นได้ก็มาเล่นกันได้นะครับ เจอกันครับผม บ๊ายบายจ้า
I, I, I wanna thank you. I, I, I wanna thank you. I, I, I wanna thank you. I wanna thank you all. I, I, I wanna thank you. I, I, I wanna thank you. I, I, I wanna thank you. I wanna thank you all. Thanks for everything and all the love you give. Thank you for supporting me and staying with me. Because of you, I can do it. I will try to make the best. So I wanna thank you all.